วันนี้จะมาซื้อ lunaclassic ซื้อเอาไว้ถูกหวยนะครับทุกคน เห็นว่าราคาจะไปที่ 1 บาท หรือว่า 0.005 50.5 สตางค์ ราคาจะไปประมาณนั้นนะครับ ผมก็ได้ซื้อเอาไว้เก็บ เอาไว้เก็บที่ระลึกนะครับ ให้เขาเรียกว่าให้มีของบ้างนะครับทุกคน เผื่อเวลามันขึ้น เราไม่มีของไง เราก็แบบเสียใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมีของนะครับทุกคน ถ้าเราไม่มีของนะครับ เราก็แบบตามทุกคนไม่ทันนะครับ ผมก็ซื้อเก็บซื้อขำๆเอาไว้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 4,000 5,000 อยู่นะครับ ซื้อขำๆนะครับทุกคน เอาไว้ถูกหวยนะครับ ถ้ามันขึ้นราคา 1 บาท โอ้ ถ้ามันขึ้นจริงนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ก็ผมซื้อเอาไว้ขำๆนะครับ ไม่ได้จริงใจอะไรมากนะครับทุกคน หรือว่าซื้อให้มีของนะครับ ซื้อให้มีของ ใช่ ดูจากกราฟนะครับ ผมรู้สึกว่ามันยังลงอีกนะครับทุกคน มันยังลงอีกนิดหนึ่ง มันอาจจะลงที่ไปประมาณอยู่ที่ประมาณ 0.02725 อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน น่าจะไม่ต่ำกว่านี้นะครับ เห็นกราฟพี่ใหญ่ของเรานะครับ BTC นะครับ ได้กลับ เขาเรียกว่าได้กลับตัวขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ผมก็ได้ซื้อประมาณอยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ 2.0028 นะครับทุกคน ดูๆกันไปนะครับ ก็กราฟแบบนี้มันสวยมากทุกคน มันอาจจะพุ่งไปตรงนี้นะครับ โอ้ สวยนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ยังไม่มีของนะครับ ก็รีบๆทำให้มีของนะครับ เพราะว่าเวลารถไปนะครับ คุณจะเสียใจมากนะครับ ทุกคน ผมว่าทุกคนน่าจะมีของนะครับ โอเค ของเหรียญ lunaclassic นะครับ นะ ทุกคนน่าจะมีของนะ โอเค โอเค เดี๋ยวต้องรอดูข่าวอะไรมากมายนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ